สวัสดีครับ FC เซฟต้นคนเชียงใหม่นะครับ เมื่อวานนะครับ หวยฮานอยเซฟต้นนะครับ เข้า ตัวรูด รอบฮานอยพิเศษนะครับ ส่วนฮานอยปกติหลุดนะครับ แล้วก็ เข้าตัวรูด ฮานอย VIP นะครับ ส่วนหุ้นรอบบ่ายนะครับที่ได้วางมาให้นะครับนิกคีเอะนะครับ เข้าตัวรูด4นะครับ ส่วน หุ้นจีนนะครับ เข้าตัวเจาะ 95 นะครับ ทางบ่ายนะครับ เข้าตัวเจาะ 31 สิงคโปร์หลุดนะครับ แล้วก็ไทยเยนนะครับ เข้าตัวรูด 6 แล้วก็ 9 นะครับ วันนี้ก็ไปรับชมแนวทางในวิดีโอเลยนะครับ